สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดวง random กันนะคะ ขออนุญาตครูครูครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของดวง ดวงนี้เป็นดวง random นะคะ อาจจะตกตรงหรือไม่ตรงขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ภายว่าภายใน สิบสี่ วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ มาดูกันเลยค่ะ ภายใน สิบสี่ วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ภายใน สิบสี่ วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ Two of Cups ใบที่สองเป็น The Emperor อืมไพ่ใบที่สามค่ะ เป็น Page of Cups ไพ่ใบที่สี่โอ้ Ten of Cups ไพ่ใบที่ห้ามาดูกันเลยค่ะ เป็นสามไม้เท้านะคะเรามาเริ่มไพ่ใบที่หนึ่งกันเลย การ The Two of Cups หมายถึงการติดต่อสื่อสาร การแลกเปลี่ยน เป็นช่วงเวลาที่คุณจะโอเคกับเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความสัมพันธ์ เพื่อนร่วมงานทุกอย่างจะลงตัว ทำให้คุณมีความสุข มาดูไพ่ใบที่สองกันเลยค่ะ The Emperor ความมั่นคงการดูแลปกป้อง ถ้าเป็นความรักก็จะสื่อได้ว่าเป็นความรักที่ดีมั่นคง มาดูไพ่ใบที่สามกันเลย Page of Cups ใบไพ่ใบนี้ หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในนั้นหมายถึงความเป็นเด็ก ถ้าในด้านความรักก็ถือเป็นไพ่ที่ดีจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสถานะ ที่คุยกันก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดี มาดูไพ่ใบที่สี่กันเลยค่ะ Ten of Cups ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสุขความสมหวังครอบครัวการรอคอยสิ่งที่ได้ที่ทำไป และจะมีความสุข ไพ่ใบที่ห้าไพ่ Three of Wands สามไม้ คือการรอคอยอย่างสงบ สิ่งที่ทำลงไปสิ่งที่มุ่งหวังและและความมั่นคงไม่ว่าจะเกิดผลดีหรือไม่ก็จะรอคอยอย่างมีความมั่นคงค่ะ